สวัสดีครับซูเปอร์ซับอันนี้จะมาคุยเรื่องการ์ดอยู่แล้วธีมของวันนี้จริงๆแล้ว คือคนถามเข้ามาเยอะก็คืออยากจะถามว่านอกจากที่เคยโชว์เพื่อสมมติการ์ดลิเวอร์พูลการ์ดลายเซ็นตัวโหดอะว่าส่วนตัวแล้วเก็บอะไรบ้างหรือทำอะไรบ้าง วันนี้จะแตกต่างนิดนึง ก็คือว่าจะเอาในส่วนของการ์ดที่ข้าพเจ้าลงทุน หรือเรียกว่า investment นั่นแหละด้วยด้วยความว่าตลาดการ์ดมันบูมขึ้นมา มันก็เลยเป็นที่มาว่าวันนี้เออคนถามเยอะว่า หนึ่ง หลักการข้าพเจ้าคืออะไรข้าพเจ้า invest ในใครบ้าง แล้วก็มีแง่คิดยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้จะแตกต่าง แต่ก็เลยเอาการ์ดที่ตอนนี้บางส่วนอยู่ที่ พี เอส เอ อยู่แล้วแหละ แต่ว่าบางส่วนเอาพยายามเอาเท่าที่มีอยู่ที่ตัวตอนนี้มาโชว์ด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนอื่นฮะไม่ได้ทำคลิปอย่างนี้มานานมาก เพราะว่าคู่หูอบิดไม่ว่าง ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือตลาดการ์ดในเมืองไทยมันบูมมาก เพราะฉะนั้นพอบูมเสร็จสิ่งที่ตามมาคือเห็นอยู่ใน Facebook กันเยอะมากเลยครับ คือโกงกันเยอะทั้งหลอกขายการ์ดบ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเคยทำโพสต์เตือนไปแล้ว เวลาที่จะทำดีลกับใครก็แล้วแต่สำคัญสุดเลย ยุคนี้เนี่ยนะคือถามหาเครดิตก่อนเลยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายโพสต์ไปเลยขอเครดิตหน่อยคนนี้โอเคไหมใครเคยดีลด้วยไหมนู่นนี่นั่นทำซะแล้วคุณจะ protect ตัวเอง สอง สิ่งที่เห็นเกิดขึ้นเยอะคือคนเอารูปของการ์ดคนอื่นมาแชร์แล้วก็ขาย เพราะนั้นให้เขาคอยเหรียญซะเขียนวันที่เขียนชื่อก็ได้ รูปหนึ่งวางอยู่ข้างการ์ดอ่ะถ้ากลัว Photoshop เอาทับกันก็ได้ให้มันเห็นมิติอะไรแล้วแต่อันนั้นก็จะช่วยระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนที่ สาม หลาย ๆ ครั้งที่มันมีการโกงกันอ่ะเพราะเรารู้สึกแบบเฮ้ยแม่งกู๊ดดีว่ะไม่อยากให้ใครรู้ไม่พิมพ์ในโพสต์ถึงแม้ใครทำโพสต์เซลอะไรแล้วแต่ไปคุยกันสองคนพอคุยกันสองคนเนี่ยไม่ได้เช็คกับใครไม่ได้มีใครเห็นมันก็มักจะโดนโกงเพราะนั้นเนี่ยคุณคิดว่ากู๊ดดีว่ะแต่ว่าไปคุยกันสองต่อสองมันก็แอบน่ากลัวนิดนึงเพราะนั้นระวังตรงนั้นด้วย แล้วก็สำคัญสุดก็คือว่าเอาจริงคนซื้อขายการ์ดอะร้อยละแปดสิบอะรู้ value อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณบางครั้งถ้าดีลแม่ง too good to be true อะมันก็คือ too good to be true อะไม่มีใครเอาการ์ด สองหมื่น มาขายคุณ ห้าพัน บาทหรอกเอาจริงๆ อาจจะมีคุณต้องเป็นคนที่โชคดีมาก แต่ว่ามันน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งถ้าดีลมัน too good to be true อะก็ walk away ไปเลย อันนี้อันนี้แค่เตือน anyway กลับมาในเรื่องของในส่วนของ investment card นะ คนถามเยอะว่าข้าพเจ้า invest ในอะไรบ้าง หลักการเลย อันนี้ส่วนตัวนะครับ จะชอบ invest ใน first year card ของนักเตะนั้นๆเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าฮาแลนด์ก็ต้องเป็นปีแรกของฮาแลนด์ไม่ได้แบบว่า second year third year ถามว่าอย่างเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์อ่ะ second year third year มันมีราคาระดับหนึ่งอยู่แล้ว หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้เมสซี่โดมันก็มีราคาหมดแหละ แต่ว่าส่วนตัวจะชอบ invest ใน first year card อ่ะยกตัวอย่างเช่นอย่างฮาแลนด์ Bundesliga Chrome ข้าพเจ้าอยู่ที่ พี เอส เอ หมดทั้งหมดเลย Bundes Chrome คืออันแรกที่ออกมา เพราะนั้นไม่มีตัวอย่างแต่สมมติอย่างฮาแลนด์เนี่ยมีเป็นปึกเลยคนถามว่าในฮาแลนด์เนี่ยข้าพเจ้า invest ในอะไร แน่นอนที่ออกมาก่อนเลย สมมติเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูเพราะนี่รอเนื่องจาก พี เอส เอ ปิดยังส่งไปไม่ได้เอออย่าง Finest อย่างเงี้ยยังอยู่ชุดซาวส์บวกด้วยซ้ำเนี่ยข้าพเจ้าก็มีอยู่ ถามว่าถ้า based on ว่าถ้า พี เอส เอ สิบ คือเกรดได้คะแนนเต็ม พวกนี้จะตกไปประมาณ สามสี่หมื่นบาท คือบางส่วนข้าพเจ้าส่งไปแล้วแหละ แต่นี่ที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็อันนี้จะรอส่งก็จะเป็นอันเนี้ยข้าพเจ้าใน investing ถ้าขายราคาที่ไม่ได้โขกเกินไปก็ซื้ออยู่ Finest ต่อมาเหมือนที่บอกครับ Bundesliga Chrome ของข้าพเจ้าส่งไป พี เอส เอ หมดแล้ว อีกอันนึงที่ราคาดีเนี่ยให้ดูนี่หน่อยก็ได้เนี่ยสมมติอย่างเงี้ยเป็น Sapphire Chrome แรกเหมือนกันเป็น Sapphire ของฮาแลนด์เห็นไหม อยู่ที่ พี เอส เอ ส่วนหนึ่ง แต่ว่าอันนี้เอาตัวอย่างมาให้ดู Invest ที่นี่คือไม่ได้ไปตามซื้อนะ สมัยก่อนที่มีเบรกเนี่ยถือ Haaland spot ตลอดเลย เพราะคิดว่ายังไงระยะยาว ราคามันไปอยู่แล้ว สมมติพวกนี้เองเนี่ย ถ้า พี เอส เอ สิบมาก็ใบละ ห้าหมื่น หกหมื่น สบายๆเลย พวกนี้ต่อใบนะครับ พวกนี้รวมไปถึงที่มันเป็น base card ให้ดูเขา base card ก่อน อาจจะงงอะไรเขาจำเป็นกระตักเลย เนี่ย สมัยก่อน break chrome ที่ไหนมี spot ฮาแลนด์ข้าพเจ้า take หมดครับ ใครจะว่าคุ้มไม่คุ้มไม่รู้ไอ้พวกนี้เป็น number ส่งไปเกรดหมดแล้ว แต่นี่คือ base card นะ base card พวกเนี้ย พี เอส เอ สิบ ก็ สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น สบายๆ แล้วก็รวมไปถึงที่ invest ไปเยอะคือเบรกได้ก็คือที่เป็น refractor นะครับ refractor นี่จะโหด ตอนนี้เลยเนี่ย พี เอส เอ สิบ อยู่ที่ประมาณใบละแสนถึงแสนห้าเนี่ยมี refractor สองใบที่ยังไม่ได้ส่งไปเกรด รวมไปถึงใบนี้อยู่ใน sleeve แล้วเห็นไหม รอส่งไปเกรดก็คือจะเป็นสีแดงใบเนี้ยจริง ๆ แล้วคนขอซื้อรอเลย สามแสนเขายังไม่ขาย เพราะว่ามั่นใจว่าถ้าเกิดเกรด ซึ่งจริงๆแล้วใบของข้าพเจ้าเป็นเป็น jersey number ด้วยเก้าทับสิบ ถ้าใบเนี้ยได้ พี เอส เอ สิบอ่ะต้องมี หกเจ็ดแสน ก็เลยเป็นที่มาว่ายังไม่ขายรอครับ จะเกรดรอฮาแลนด์ไปไกลอย่างเนี้ยอันนี้แค่ฮาแลนด์ปึกเดียวที่อยู่ที่ตัวเนี่ยใครจะไปเชื่อว่าแค่การ์ดที่ไม่มีลายเซ็นเลยนะ ไม่มีลายเซ็นไม่มีผ้าไม่มีอะไรเนี่ยประมาณล้านหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยคือของมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทเนี่ยแค่นี้เลยเนี่ยซึ่งตลาดการ์ดบอลมาไกลที่จะบอกว่าการ์ดกระดาษพวกนี้แค่นี้ถ้า พี เอส เอ สิบหมดมันเป็นล้าน แต่ว่ามันคือใน way เหมือนที่บอกสมัยก่อนสมัยก่อนนะครับ เป็น collector เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย investor ห้า เดี๋ยวนี้เองเราก็ต้อง adapt ไปตามโลกบอกเลยว่าตามตรงอย่างตัวข้าพเจ้าเองตอนนี้ collect แปดสิบ invest ยี่สิบ เพราะฉะนั้นจะเห็นข้าพเจ้า take spot ที่มันเป็น investment card แน่นอน แต่ว่ามันเริ่มมาจากสมมติ original อย่างเงี้ยคนถามเยอะปั๊ปเป้อย่างเงี้ย base card นะ แต่นี่ของข้าพเจ้าเองส่งไปเกรดแล้วนี่ได้ พี เอส เอ สิบ แล้วอย่างเงี้ยกระดาษแค่นี้เองอะแต่ว่าได้สิบเงี้ยใบละ หกหมื่นเดี๋ยวนะข้าพเจ้ามีอยู่ประมาณสามสิบใบแต่ขายหมดแล้วก่อนหน้านี้เก็บไว้เหลือใบหนึ่งเดี๋ยวรอล็อตสองว่าได้ พี เอส เอ สิบ กี่ใบ แต่อัลเป้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ invest สมัยก่อนเล่นเยอะเบรกเยอะ พวกนี้อยู่ใน Select ถึงแม้สมัยก่อนไม่มีโลโก้ อาร์ ซี ด้วย พวกนี้ พี เอส เอ สิบ ใบละแสนหมดเลยนะครับเนี่ยการ์ดใบละแสนเนี่ยอันนี้คือรอส่งไปเกรด รวมไปถึง first chrome ของปาเป้ด้วยนะ ใครอาจไม่เคยเห็นนะเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูที่เหลืออยู่ที่ พี เอส เอ แล้วแหละครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นตัวอย่าง ถ้า สิบ มาก็ สามสี่หมื่น ส่วนตัวถ้าอย่างปาเป้ข้าพเจ้าจะมีแต่ first year card เลย Select สองพันสิบเจ็ด Chrome unless เพิ่นอันนี้มันเป็น first Euro นะมันเป็นใบเดียวในโลกได้ พี เอส เอ สิบ อันนี้ก็ยังไม่ปล่อยกะว่ารอดูว่าปาเป้เล่นยังไงในยูโร แต่นี่ก็ถือว่าเป็น investment ถึงแม้เปิดได้เอง offer ล่าสุดมาจากคนจีนเกือบจะเจ็ดหลัก แต่ก็ยังไม่ขาย แต่ว่าอื่นนะ แม้กระทั่งทีมชาติอเมริกาอย่างเงี้ยอยู่ที่ พี เอส เอ หมดเลยว่ะ แต่ว่ามีเหลือลงเหลือสามใบอย่าง ทีมชาติอเมริกาคลาวดิโอเรนาอย่างเงี้ยถามว่าทำไมถึง invest ใน first card ของเรนาพวกนี้ที่เป็น chrome เอ่อหนึ่งทีมชาติอเมริกาตลาดใหญ่ที่อเมริกา เพราะฉะนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่ราคาจะขึ้นเยอะ อย่าลืมว่าตอนนี้เป็น golden generation ของทีมชาติอเมริกา ไม่ว่าจะเป็นพูลิซิชจอชซาเจนเซอร์จิโนเดสตัวมันเยอะ ถูกไหมฮะ แล้วก็อเมริกากำลังจะเป็นเจ้าภาพบอลโลก เพราะนั้นเนี่ยการที่มีการ์ดพวกนี้ไว้อะเขาเจ้าก็มั่นใจว่าขึ้น อะไรที่เป็นเรน่า first year ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Chrome หรือแล้วแต่ข้าพเจ้าส่งเกรดหมดเลยเรน่าก็เป็นหนึ่งตัวที่ invest อยู่เยอะฟาตี้อาจจะ drop ไปแล้วเพราะว่าเจ็บความสวยของข้าพเจ้าใบนี้ทับสิบด้วยนะ แต่ว่ามัน damage ที่เหลือที่เป็นฟาซี่แซฟง sapphire ส่งเกรดหมด แต่เนี่ยเป็นทับสิบ สิบทับสิบด้วย แต่ว่าส่งเกรดไม่ได้เนื่องจากมุมมันหัก แต่เอาจริงตอนนี้ฟาตี้ชั่งใจอยู่ตรงที่กลับมาแล้วจะเก่งเหมือนเดิมไหม ก็เลยเป็นที่มา แต่ว่าตอนณจุดนั้นตอนที่ join break เพื่อเอาการ์ดฟาตี้อะครับ ตอนนั้นนะนะอ่า assume ว่าไม่ได้จะเจ็บอย่างนี้ไง ก็อันนี้คือข้อเสียของการ invest บอกไว้เลย เกิดฟาตี้ไม่กลับมาเหมือนเดิมอะการ์ดถึงแม้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มมาทั้งหมดได้มาจากการ break แต่ spot ที่เราไปเล่น break อะ spot ละสองร้อยดอลหกพันหมื่นอย่างเงี้ยก็แทบจะสูญเปล่านะถ้านักเตะมันไม่กลับมาดัง อีกตัวหนึ่งนี่เป็น First Chrome ของซานโช มีน้อยหน่อยเพราะว่าสมัยก่อนไม่ได้จอยเบรกดอร์ทมุนด์เยอะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนถามว่าอีกใครที่ข้าพเจ้าเก็บบ้าง แต่ว่าถ้าใครที่เล่นเบรกอาจจะเห็นข้าพเจ้าเล่นอยู่เยอะ หลักการเดิมครับ First Year Card อย่างเช่น Gravenberch Obsidian จะเห็นข้าพเจ้าเล่น Spot Ajax เยอะอ่าเบลลิงแฮมจะเห็นว่าข้าพเจ้าเล่น Obsidian เบลลิงแฮมเยอะแน่นอนนะวันที่ทำรายการเดี๋ยวจะมี Bundesliga Chrome ออกอีก สอง วัน ซึ่งจะมี First Chrome ของเบลลิงแฮมมูโกโก้ก็จะเห็นข้าพเจ้า join spot พวกนั้นเยอะเหมือนกัน เพราะว่ามองว่าเด็กคนนี้คือทั้งหมดทั้งปวงมันเริ่มมาที่เอ็มบัปเป้สมัยก่อนเนี่ย ตอนที่การ์ดบอลมันบูมมาครับเอ็มบัปเป้ rookie ราคาไปเกินเลยมากแล้วก็ต่อมาที่ฟาตี้ซานโชตอนนี้เองอะถ้าใครอยากจะ invest มองไปเลยครับ แต่เหมือนที่บอกมันเสี่ยงนะ แต่ว่าเหมือนที่บอกถ้า Obsidian ตัวที่ข้าพเจ้าลงทุนเรียกว่าลงทุนแล้วกัน Gravenberch base card เปดรีของบาซ่ามูโกโก้เบลลิงแฮมจะสังเกตได้ว่าเขาจะไม่เล่นฮาแลนด์ถ้าไม่เอาคาร์ลบาสคือจะไม่ได้เล่นฮาแลนด์ในส่วนของ Obsidian เลย เพราะไม่ได้ถือว่าเป็น first year แต่ว่าเบลลิงแฮมมันใช่มีโลโก้ อาร์ ซี มูโกโก้ใช่เปดรีใช่ เพราะนั้นตัวพวกนี้ก็จะเห็น spot อยู่เหมือนที่บอกบูนเดส Chrome อีก สอง วันจะออกแน่นอนจะเป็น First Chrome ของมูโกโก้ของเบลลิงแฮมข้าพเจ้าก็ take แน่นอน ได้มาตอนนี้ไม่ขาย raw ด้วยครับ ความน่าเบื่อของการขาย raw ตอนนี้คืออะไรหนึ่งบางทีเราได้มาจากเบรกเราไม่ได้ทำพัง แต่ว่าการ์ดมันไม่ร้อย ขายไปบางทีโดนคน complain จะมาขอ partial refund แล้วเนี่ยตอนนี้สิ่งที่เขาจะทำคือไม่ขาย raw เลย ขายแต่ graded card แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเขาจะจะไม่เป็นคนที่แบบได้มาแล้ว flip เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆเรา invest ใน rookie card อยู่แล้วอ่ะก็รอว่านักเตะมันจะเก่งหรือเปล่า อันนี้คือมุมมองครับวิธีการ Chronicle Ticket วลาโฮวิชนู่นนี่นั่นอ่ะมันมีเต็มไปหมดเลย เดี๋ยววันนึงอาจจะต้องทำโพสต์แบบโชว์ว่าว่า invest อะไรบ้าง แต่ว่าคนเรามันต้อง adapt ก่อนอันนี้อาจจะเคยเห็นคลิปข้าพเจ้าโชว์แต่การ์ดโหดลายเซ็นตัวดัง one of one ผ้าสวย อันนั้นคือเราสะสมเข้าเซตให้มันสวยงาม อันเนี้ยคือการลงทุนล้วนๆ เพราะนั้นมันจะแตกต่างกัน แต่ว่าตัวเขาเองก็ต้อง adapt ไปตามตลาดที่มันเกิดขึ้น แต่อันนี้ให้ดูคร่าวๆว่า invest ในใครบ้าง หลักการคืออะไร ซึ่งถ้าคนอื่นมีทฤษฎีที่แตกต่างกันแต่เนี่ยแชร์มาได้เลย ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย ยิ่งตอนเนี้ยโอ้โห ของออกมาแล้วลืมกำลังจะออกอีกลืมนะวันเนี้ยโมเสกซีรีอาลาลิก้าโมเสกในส่วนของ ยูโรอีกเหมือนที่บอกไปแล้วบุนเดสลีกา Chrome ก็ต้องออกแชมเปี้ยนลีก Chrome แชมเปี้ยนลีกฟาเนี่ย product มันเยอะ ถ้าให้แนะนำเลือกว่าเชียร์ทีมไหนอยากเก็บทีมไหน as a collector แล้วถ้าอยากจะ invest จะเบรกทีมไหนในการ invest เพื่อเอา rookie card หรือถ้าไม่ชอบความเสี่ยงเลย แต่คุณเป็นคนดูบอลเยอะก็ identify ไปว่า rookie ตัวไหน น่าเก็บเก่งชัวร์รอการ์ดออกมาแล้วซื้อในตลาดรองแล้วส่งเกรด อันเนี้ยมันทฤษฎีใครทฤษฎีมัน ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูก มันอยู่ที่ตัวเราเองล้วนๆกระดาษผึกเนี้ยเจ็ดหลักแต่ มันคือสิ่งที่การ์ดบอลกำลังไปตามกีฬาอื่นครับ เราก็ no choice either adapt ตามเขาหรือก็จะเบรกการ์ดยาก เพราะว่ามันต้องใช้ทุนทุนสูงขึ้นในในการหาการ์ดที่เราสะสม คราวหน้าจะมาทำอะไร เดี๋ยวว่ากัน อันนี้สั้นๆ อย่างน้อยให้เห็นไอเดียว่าข้าพเจ้าลงทุนในการ์ดอะไรบ้าง so until next time อย่าลืม ถ้าชอบอย่าลืมนะ ติดตามทั้งในส่วนของเพจ Facebook Super Sub ติดตามช่อง Fanatic Online ใน YouTube ด้วย หรือจะมา follow ทเวล Man YouTube ด้วยก็ได้ ทเวล Man ก็มีทั้ง Facebook ทั้ง Group ทั้งเพจ ได้ทุกช่องทางเลย anyway ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ